ผมอยู่ที่ปูทะเลดินเค็มจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ โรงเรียนใหม่ของเด็กๆครับ อาคารเรียนแล้วก็หอพัก วันนี้จะเป็นการสอบก่อนปิดเรียนของน้องๆด้วยฮะ ไปดูกัน
แล้วก็วัยเรียน เดี๋ยวจะมาคุยกันนิดนึงว่าเรียน4 เดือนเป็นยังไงบ้าง
แล้วนี่นะ ข้าวก่อนไหม ทั้งหมดต้องเสร็จภายในบ่าย 3
กินข้าวกลางวันก่อนนะครับ สุนทรีมากเลยชีวิตคุณที่นี่
ใช่
สักแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยครับ รอสักครู่
ยกซะสูงเลยกลัวสัตว์เลื้อยคลานหรือไงเนี่ย
ยกได้มันมีโต๊ะ
หรือน้ำท่วม
ขึ้นมาข้างบนด้วยเลย
พี่ปอนมาอยู่นี่กี่เดือนแล้วครับ
4 เดือน 4 เดือน ใช่ 4 เดือน
ได้อาคารเรียนเป็นหลัง
ไม่ได้ทำเองใช้น้องมันทำ
สวัสดีครับพี่ออมสินครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอาคารใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมเยอะเลยเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
ทำมาทั้งนานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยอาคารนี้ ต่อเติมใหม่
เริ่มมาทำของผมมาก็2 เดือนกว่า
นี่คือหนึ่งคนครับที่ช่วยสร้างสรรค์โรงเรียนนี้ครับอาคารใหม่ของน้อง
ๆสร้างสรรค์ใหม่นะ
<laughs> ได้แผลไปเยอะเลยดิ
ใช่ มือยังเปื้อนสีอยู่เลยเนี่ย
สุดยอดเลยพี่ปอน
ยังเดี๋ยวครบขวบมาดูพัฒนาการตอนครบขวบ
โอ้
เราเลยจากวันนี้รอฝนก่อนตอนนี้เราโดนพายุหนักมาก น้ำท่วมไป3 รอบ ดู <laughs> น้ำท่วมไป3 รอบก็รอหมดปีนี้น้ำเยอะ
ฝั่งนู้นเขาน่าจะสอบเด็กๆแล้วแหละไปดูการสอบของนักเรียนปูทะเลกัน นี่วง คุณครูและผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่และคุณครูอันนี้ ครูแตงกำลังสอบเด็กนักเรียนปูทะเลอยู่ อาจารย์แตงกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังให้เด็กๆทวนว่าเทอมหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ4 เดือนแล้วเขาไปเรียนรู้ที่ไหนบ้างเป็นห้องเรียนอะไรได้เรียนรู้เรื่องอะไรค่ะแค่นึกว่าไปไหนบ้างยังนึกไม่ค่อยออกเดี๋ยวใช้เวลานิดนึง
ไปมาหลายที่ซะด้วยสิ <laughs> ตอนนี้ผอ.ให้วงผู้ปกครองและคุณครูทำอะไรกันครับ
ก็วงผู้ปกครองและคุณครูก็ต้องวางแผนครอบครัวตัวเองวางแผนชีวิตตัวเองที่จะมาอยู่เส้นทางนี้บางคนแบบมาจากอีกวิถีหนึ่งมาก็อาจจะมีหนี้สินมาก็ต้องวางแผนปลดหนี้จากฐานทุนที่เรามีก็เป็นกลุ่มแปรรูปแล้วก็เอาต้นทุนของตัวเองเรื่อง ความเป็นครูเรื่องสมุนไพรเรื่องอะไรพวกนี้แล้วก็เชื่อมกับเครือข่ายเช่นมาบเอื้องหรือหงไทยก็จะเริ่มปลดหนี้5 ปี มีกินได้จริงเพื่อให้ทั้งหมดทั้งครอบครัวมาในทางนี้ เด็กๆก็จะได้ต่อยอดกันไปต่อเหมือนกลุ่มวัยรุ่นที่เขาแบบมีแผนของเขาก็จะได้ทั้ง3ช่วงวัยค่ะ เจ๋งจริงๆเลยใช่ไหมพาชร
สุดยอดเลยครับ
ได้ดำนาเยอะไหม ฝึกดำนาด้วยตัวเอง ใช
ก็ได้เรียนรู้กัน ที่ ขอบคุณครับ
กิจกรรมค่ายนี้ด้วยชื่อว่าค่ายคนดีนอกเวลาก็จะ แปลงผักที่ ไม่ชื้นเกินไป
ปลูกให้ตัวเองได้กินก่อน
ถ้าเรามองแต่ข้อเสียนะมันเหมือนยา
เด็กน่ารักคือการเดินบาทการไปเนี่ยพอเราเห็น
ดีใจ ที่เจ้าเปลี่ยน
แล้วผมว่าผมพาไปถูกจุดเลยแหละ
เย่มาเจอแม่ออนแล้ว ตลอดเทอมที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
สนุก
สนุก
ปวดหัว ไข้แตก
เดี๋ยวไปเล่นน้ำกับน้องๆเหรอ
ไม่ มันอากาศเปลี่ยนด้วยค่ะหลายๆอย่างเราก็ได้เรียนรู้กับเด็กด้วย สนุกกับเขาด้วย มันก็มีมุมหัวเราะมุมยิ้มมุม เครียดแล้วแต่หลากหลายอารมณ์นะคะ สนุกดีค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าเล่นน้ำไม่หยุดไม่หย่อนเลยเด็กๆอ่ะ
เยอะมาก
ป่วยเลย
ป่วยตีกันก็มีบ่นกันบ้าง ตามภาษาแม่ มนุษย์แม่ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
พ่อไทยสวัสดีครับสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ แล้วก็โอเคครับ มันเป็นตาม step ของผมอยู่แล้วนะกินหัวเล็กน้อยดิตั้งแต่รุ่นใดมารุ่นใดแล้ว
แล้ว
แต่ดีใจน้ำเด็กน้อยที่เด็กน้อยเปลี่ยนเนาะทั้งคุณกับเปลี่ยนพี่กับเปลี่ยนเปลี่ยนทุกคนเนาะครับเนาะดีใจ แต่ต่อเทอมหน้าก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้หรืออาจจะเลื่อนลงกว่านี้ก็ถ้าเบิ่งตอนต่อไปครับ
โอเคครับ ปิดเทอมแล้วพาลูกๆกลับบ้านใช่ไหมครับ
จ้า
เป็นไงบ้าง
ก็ดีอยู่จ้า ภูมิใจอยู่จ้าที่ลูกได้มาอยู่นี่
โอเค
ถือว่าดีขึ้นจ้า
ครับ ขอบคุณครับโอ้ยวัยรุ่นพร้อมกลับแล้ว
กลับแล้วครับ
ไปทำอะไรกันมาครับได้อะไรมาเนี่ยนี่อ๋อโรงเรียนอารยเกษตรที่ไหนอ่ะ
เสลภูมิที่101
ไปมากันเหรอ แม่พาไปเหรอ
ใช่ครับแม่พาไป โอ้พี่ถ่ายอะไรนี่
อ๋อครับ
ครับผม
มาเห็นปูทะเลย์ดินเค็มในครั้งนี้พื้นที่อ่ะเป็นยังไงบ้างฮะ
4 เดือนเองค่ะ เปลี่ยนไปมากดูน้ำสิ เย้ดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ดูเด็กๆที่กลับมาบ้านเลย
โดยเฉพาะออมสินครับ
จอดรถไหนอ่ะ
ลูกชายที่นี่
รอหน้าแล้งก่อนรอหน้าแล้งก่อน
ถนนใหม่
ถนนใหม่
แต่ตอนนี้หน้าฝนอยู่